ดีดีดีไสัตว์มาตบทีเอาสนไปไปอุดปากลากแม่งเอาไปตอกเอาให้มันสลบให้เรื่องนี้มันจบทีก่อนจะได้จบจับตกแบบประกบตกจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือทรบจะหลุกันใครงไหนวันนี้ฝันหวานแล้วว่ะอตไม่ว่าวันนี้ลูกชู่เฮ้ยลูกชู้กับลงมาคนดียาวลงคนที่ลงมา มีะรพี่ขนาดเลยเือนดับทีเลิเนีไพี่ไม่พูดเลยเรดบที่ไปหาเรือเลยอ้าเจ๊ตู่แทงกตรูจลบมามกลับมาเสร็จไ่แไปล อพวากจรเลยอ้ยเียเลยนุ้ยน้อยนูเยเฮ้ยมาอมมาอมมาออไอ้คุยไม่ตายไปดีนวัยผีอุ้ยโอ๊ยเอาออกเด็ดแม่งเบิกออกเดินไม่ไหวอ่ะออกวะ

อย่าดีแต่ปากนี่ห่าลากยี่อะไรแค่หนึ่งเลียวบูมันกากเลียวมารวมใส่มารวมอย่างน้แน่ป่เหี้ยบ่นเหี้ยอะไรลูบลูบโอ้ยเหียเนี่ยกังจะโทรมายวมันจะโทรมาแล้วโอ้ยแม่มังไง

กาเขุ่นหน้าหนูแทงยาวใส่พี่เลยเนี่ยแม่แทงยาวยังมุนเยอะได้หนูแทงสั้นนะขอแค่สองพอยิ่งพี้ขวานแน่นๆดีหนูอย่าแม่สมศรีขึ้นมาเย้าเขาเมาให้เขานอนพน แชแรงยัไอ <la> de. ัดเตมนี <é> ่ไงขี้ขวานแน่แน่น้องได้แล้วแล้วนี่ไงขี้เกียจเกียจกรนกเกียจกระนุกเกียจกรนกเกีกะนุกนี่ไงองาตรงนี้หน่อยพีเจ๊นูดื่อบีเจ๊ตรงสีอยู่